คุณจะทำอย่างไรถ้าคุณมีความสามารถในการเทเลตได้ทันที เดวิดแค่อยากจะมอบลูกแก้วให้กับนางงามของโรงเรียน คนอันธพาลคว้ามันไปโยนลงแม่น้ำโดยไม่คาดคิด เดวิดอยากจะหยิบมันขึ้นมาอีกครั้ง แต่ใครจะคิดว่าทันทีที่เขาหยิบลูกแก้วขึ้นมา เดวิดกำลังลอยอยู่ใต้น้ำแข็งและไม่สามารถขึ้นฝั่งได้ จนฉันแทบจะหายใจไม่ออก ทันใดนั้นพลังลึกลับก็แวบขึ้นมา จู่ๆเดวิดก็ปรากฏตัวที่ห้องสมุด ไม่มีใครรู้ว่าเขามาที่นี่ได้อย่างไร แม้แต่ดาวิดเองก็ไม่รู้ เขากลับบ้านด้วยใบหน้าที่สกปรก แต่เมื่อบิดาเห็นเขาเช่นนั้นก็โกรธ ถามเดวิดว่าเกิดอะไรขึ้น เดวิดทนไม่ไหวที่จะเห็นพ่อเมาทุกครั้ง เขากลับห้องโดยไม่อยากคุยกับพ่อ แต่พ่อก็ยังไม่ยอมแพ้และอยากจะพังประตูเข้าไป แล้ววินาทีถัดมา เดวิดย้อนกลับไปที่ห้องสมุดนั้น คราวนี้เดวิดตระหนักว่าร่างกายของเขามีปัญหา ดูประตูเหล็กที่ถูกล็อกของห้องสมุด เดวิดกังวลและอยากออกไปข้างนอก จากนั้นเขาก็เคลื่อนย้ายอีกครั้งทันที คราวนี้เขากลับบ้าน เมื่อเห็นพ่อของ